นี่ลิงเยอะแยะเลยครับ โอ้โห นี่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  โอ้มีประมาณ 300 ถึง 500 ตัวนะครับเนี่ย โอ้นะอยู่ บนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ ฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับนี่ ครับสวนลิงครับ อยู่ในกลางเมืองนะครับตำบล กุมภาวาปีนะครับใกล้ๆตรงนั้นก็จะเป็นตลาดนะครับ ลิงเยอะแยะเลยครับนี่ตัวใหญ่จ่าฝูงแล้ว ไล่ตะครุบเลยฮะ จ่าฝูงก็ไม่ให้กินอาหารนะครับอ้าว หงอคงหรือเปล่าเนี่ย พญาวานอน หงอคง เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย <laughs> กินอย่างเดียว โอ้โห